สวัสดีค่ะเพื่อนๆรอบแลงๆกันนะคะมื้อนี้จะพาเพื่อนๆมาเบิ่งการตัดไหไว้แล้วนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะตัดไหไว้แล้วค่ะ ตัดไหไว้แล้วค่ะ ตัดแล้วเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้พ่อบ้านเพิ่นใส่หินเจียตัดให้แล้วนะคะ เออฝามันเรายังใส่ได้นะคะเพื่อนๆเราก็สามารถปลูกต้นไม้ได้คือกัน นะคะ ปลูกต้นไม้ได้เหมือนกัน ไห นะคะไหสี่หน่วยห้าหน่วยค่ะเพื่อนๆคะไหลิ้นข้างบนมันจะใส่บ่ได้นะคะ ก็ได้เฉพาะไหซอง ไหซองก็ยังเอาฝามันใส่ได้อยู่ค่ะเพื่อนๆเราก็สามารถปลูกดอกไม้ได้นะคะ เออก็ตอนนี้ก็คือคุณยายวัชชีสมดินไว้แล้วเรียบร้อยเหลือแต่เอาลงนะคะ ส่วนปอกที่ซื้อมาก็จะประมาณนี้นะคะ ปอกปอกปูนที่ซื้อมาค่ะเพื่อนๆปอกปูนที่ซื้อมาก็คือย้าย ย้ายเฟื่องฟ้ามาใส่ปอก